ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
น้าที่เป็น MC พิธีกรวันนี้ครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรครับที่มาให้ความรู้ขอบคุณท่านผู้ที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับ ครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวคริปโตเนียนที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับเมื่อวานนี้เป็นควันหลงครับนะคำถามมากมายแล้วก็โกลาหลกันพอสมควรครับนะพี่น้องเราก็ให้การตอบรับกันทั่วทุกภาคส่วนเลยทีเดียวครับนะ ทะยานเข้ามาอยู่ในชุมชน คนรักช้างนะครับเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าโรงเรียนดิจิตอลนะครับโรงเรียนสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยก็เริ่มมีพี่น้อง ให้ความสำคัญเข้ามาครับณเวลานี้ในห้องที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นี้ นะครับมี212ท่านแล้วนะครับที่รับฟังกันอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับ นะเกิดประโยชน์ในภาพส่วนรวมนะครับก็ถือว่าเป็น มวลชนที่ได้มีโอกาสจัดตั้งแล้วก็ เพื่อให้เป็น เยี่ยงอย่างครับพี่น้องครับพี่น้องหลายท่านหลายคนก็ทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวครับนะ ถือว่า เป็นการร่วมสร้าง แล้วก็ร่วมแรงนะครับในการจะบันดาลนะครับสิ่งที่เราปรารถนาก็คือความมั่งคั่งความสมบูรณ์แบบ นะถ้าอยากเป็นคนสมบูรณ์แบบมันก็ต้องมั่งคั่งครับพี่น้องครับนะอยากจะได้อะไรหยิบจับอะไรเนี่ยมันไม่ต้องไปคิดหน้าพะวงหลังว่าจะมีหรือไม่มี ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ชี้เอาเลยหยิบเอาเลยนั่นแสดงว่าสถานะของเรานี่ มันมีความสมบูรณ์แบบนั่นเองครับพี่น้องครับ ครับแล้วทำยังไงล่ะถึงจะสมบูรณ์แบบครับที่ผ่านมาทำไมคน ส่วนใหญ่ 95% บนโลกนี้นะครับความสมบูรณ์แบบมันหายไปไหนหมดครับ ก็เพราะว่าเราขาดโอกาสครับพี่น้องครับ ถ้าวันนั้นไวทลิกบูทลินบอกว่า ผมจะแจกอีเทเรียมให้พวกคุณพวกคุณรีบ เข้ามาสร้างชุมชนช่วยหน่อยเอาไปคนละ ล้านอีเทเรียมวันนี้ท่านก็จะมีอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นล้านเลยเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะกาย ในเรื่องของมีมนะครับเหรียญที่มีพลานุภาพอย่าง พวกชิบะอินุอย่างเงี้ยเขาแจก airdrop แจกฟรีในการกุศลครับนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แจกมโหฬารแบบเราครับอาจจะให้เป็นรางวัล นิดๆหน่อยๆนะครับ100 200 300ตัวเท่านั้นเองครับนะ ไม่ได้มาให้เป็นมโหฬารแบบที่เราให้ทำไมเราถึงให้ขนาดนี้ครับเราต้องการให้คนเปลี่ยนแปลงชีวิตครับพี่น้องครับ ให้ท่านได้เปลี่ยนแปลงสถานะให้เป็นคนไม่สมบูรณ์แบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบครับนะ นั่นก็คือ เพื่อให้พี่น้องคนไทยก่อนด้วยนะครับที่ได้มีโอกาสรับฟังก่อนคนอื่นเนี่ย ตื่นตัวครับตื่นรู้นะ รู้ในเรื่องที่เรากำลังสร้างรู้ในเรื่องที่เรากำลังทำ เราไม่ต้องเอา สมองเราไปรับรู้เรื่องลบๆเรื่องอะไรที่มันเป็นขยะนะครับเราต้องดีลิทออกไป อย่าไปเอาเข้ามาตอนนี้เรากำลังร่วมสร้าง3 เดือนข้างหน้าถ้าเรา มีการ สร้างมวลชนนะครับได้สำเร็จเนี่ยความสำเร็จมันเสร็จสมบูรณ์เลยครับพี่น้องครับ มีหลายครั้งหลายท่านนะครับ ที่ผมเคยไปนั่งพูดคุย ในอดีตจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ เอาเรื่องร้านกาแฟก็แล้วกันครับเนี่ยภูตะลึงคาเฟ่เนี่ย ช่วงที่ผม จะเปิดร้าน คาเฟ่เนี่ยผม คิดเรื่องกาแฟเพราะผมไม่เป็นคนดื่มกาแฟครับผมไม่กินกาแฟเลยในชีวิตกินไม่ได้ครับพี่น้องครับ ผมดื่มกาแฟไปนี่ผมจะ มีอาการปวดหัวเมานะครับแล้วก็บีบหัวใจนะผมมีปัญหาสุขภาพร่วมด้วยนะครับมันจะไม่แตกต่างจากคนอื่น ผมก็เลยเข็ดขยาดครับพอเป็นกาแฟไม่กินกาแฟแต่คนไม่กินกาแฟจะขายกาแฟก็เลยไปปรึกษาครับ เคยนั่งคุยนะครับกับคนคนหนึ่งครับผมถามเขาว่าเปิดร้านกาแฟเนี่ยที่คุณเปิดกันเนี่ยนะ เขาบอกเขาเปิดแล้วเขาเจ๊งครับ เขาก็เลยบอกผมว่า ธุรกิจกาแฟน่ะไม่ดี อย่าไปทำเลยมันไม่ดีหรอกธุรกิจกาแฟน่ะมันมีคู่แข่งเยอะ คู่แข่งสูงมาก จากรังสิต มาถึงนครนายกนี่ นับเรียงรายทางนี่โอ้โหมันเป็น200-300 ร้านค้าที่เป็นร้านกาแฟเลยเขาบอกนี่ครับนะทั้งสองฝั่งทางเนี่ยคุณไปนับดูเลย เยอะแยะไปหมดเลยคู่แข่งมันเยอะ เมื่อมันคนเปิดกันเยอะกาแฟเลยไม่ใช่ธุรกิจที่น่าสนใจครับ อันนี้เป็นคำพูดและคำบอกเล่าครับพี่น้องครับกับ นักธุรกิจที่ทำกาแฟแล้วเจ๊งครับพี่น้อง ผมก็เลย มานั่งทบทวนว่าถ้าเราเชื่อไอ้หมอนี่นี่มันก็ มี มันก็มีอุปสรรคอยู่เยอะนะเพราะว่าอุปสรรคที่เขาวางไว้นั่นมันคือคู่แข่งตามรายทางครับ เราก็ไม่ได้หวังว่า จะขายกาแฟแล้วให้สำเร็จครับเราก็ต้องมุมมองใหม่ครับพี่น้องครับ เมื่อผมมี เขาเรียกว่ามีสิ่ง ที่เหนือกว่าคำว่ากาแฟก็คือวิวครับ แต่ผมไม่กินกาแฟแต่ผมอยากจะพัฒนากาแฟให้มันมีรสชาติที่กลมกล่อมและดีครับนะ ผมก็พาคนของผมเนี่ยนะครับ ไปเรียนหลักสูตรต่างๆแต่ว่าไม่ได้เอาหลักสูตรต่างๆที่ไปเรียนมาเอามาทำซะทีเดียวแต่เอาเป็นแนวทางแล้วมา mix sense กันครับนะให้เกิดรสชาติขึ้นมาใหม่ ให้เป็นแนวทางของภูตะลึงครับ เราขายวิวครับเราอย่าเพิ่งมาขายกาแฟครับเราจะทำยังไงให้คนมาชมวิวก่อนนั่นคือเราต้องพลิกมุมมอง เพื่อไม่ให้เจ๊งตามคนที่เราไปปรึกษาครับพี่น้องครับ นะแล้วก็เติมเข้ามาก็คือด้านมีเขามาไกลครับมากินกาแฟอย่างเดียวไม่ได้ครับ มีขนมเค้กอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีอาหารครับ อาหารเราก็ต้องเป็นอาหารที่มีวัตถุดิบที่ดีและก็สดใหม่เสมอ นะครับ สถานที่มันต้องสะอาดก่อนครับนะ สะอาดเลยห้องน้ำสะอาดนะครับพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล ขึ้นมาไม่แออัดโล่งครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นมันไปทำแบบไอ้เจ้านั้นมันก็เจ๊งครับเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงหาวิธีไม่อยากเจ๊งครับนะ เราทำยังไงผู้คนแต่งตัวสวยๆงามๆมาถ่ายรูปที่นี่ครับ แล้วคนที่อยากจะดูคนสวยคนงามไม่ต้องไปดูที่ไหนครับแห่มาดูที่ภูตะลึงคาเฟ่เนี่ยเขาแต่งตัวมาถ่ายรูปกัน มีบ้างครับนุ่งน้อยห่มน้อยมีสารพัดรูปแบบครับมาโชว์กันที่นี่ครับนี่คือเราต้องเน้นแบบนี้ครับนะนี่เป็นแนวคิดที่ผมพลิกสถานการณ์จากคำปรึกษากับคนที่เจ๊งครับ แล้วก็ยังมีครับพี่น้องเคยนั่งคุยกับเจ้าของร้านกาแฟ อีก ประมาณ 5-6 เจ้า 5-6 สาขาก็ไปสะดุดสาขา ที่เป็นนิยมตามข้างทางก็คืออเมซอนนะครับ นั่งคุยกันไปนั่งคุยกันมาครับเจ้าของเขาบอกว่า ไอ้ร้านกาแฟเนี่ยนะครับเขาบอกธุรกิจกาแฟยังไปได้อีก อ้าวไปถามไอ้หมอนั้นบอกมันบอกว่า อย่าไปทำเลยไม่น่าสนใจคู่แข่งเยอะเจ๊ง แต่ไปถามไอ้คนที่มี5 สาขาเขาบอกว่า ธุรกิจกาแฟยังได้ไปได้อีกไกล นะ ผมนี่ยังเตรียมขยายอีก 2-3 สาขาครับพี่น้องครับ เห็นไหมเวลาเราไปปรึกษาคนที่สำเร็จเขาจะมองออกเลยว่า มันมีแนวโน้ม มันเป็นเทรนด์ของมันครับ โดยเฉพาะเทรนด์ของคาเฟ่หน้านี้ฤดูกาลนี้เป็นเทรนด์ของคาเฟ่เลยครับ ทุกมุมของประเทศไทยย่องกายล่างไปที่ไหนก็จะไปเจอคาเฟ่ครับพี่น้องครับ มีตั้งขนาดย่อมขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ครับอยู่ที่ท่านเลือก อยู่ระดับการลงทุนของเจ้าของจาก ลงทุนหลักแสนหลักล้านหลักหลายล้านหลักระดับร้อยล้านก็มีครับพี่น้องครับเห็นไหม ฉะนั้น การนั่งคุยกับคนเนี่ยมันมีข้อสำคัญครับระหว่างคนเจ๊งกับคนไม่เจ๊งจะคิดต่างกันครับ อ้าว ตอนนั้นผมเป็นนักดื่มเหมือนกันครับแต่เป็นดื่มเบียร์ครับพี่น้องครับผมเคยนั่งคุยกับเจ้าของ นะครับ เกี่ยวกับพวกอาหารการกินเนี่ยหรือเกี่ยวกับเบียร์หรือเกี่ยวกับร้านค้าเนี่ยผมพยายามไปนั่งแล้วก็พูดคุยครับนะ มันมีหลายรูปแบบครับพี่น้องครับอย่างที่เช่นเอาง่ายๆเลยใกล้ตัวที่สุดครับ ก็คือ นั่งกินเบียร์อยู่เนี่ยครับแล้วก็ได้คุยกับ ร้านก๋วยเตี๋ยวครับนะ นั่งกินด้วยกันเนี่ยเขาบอกเขามี การเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวในตัวนครนายกนี่แหละครับนะ แล้วเขาเปิดมาเนี่ยเขาเจ๊งคามือภายใน6 เดือนเลย โอ้ ผมบอกว่าผมจะไม่ขายแล้วก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า คุณทำ6 เดือนเจ๊งนะผมขายกาแฟแล้วก็ขายอาหารหลายรูปแบบเป็นผัดไทยดีกว่า ผมก็นั่งคุยกับเขาครับเขาบอกผมว่าเขาคิดผิดมากที่เขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เพราะมันทั้งเหนื่อยทั้งร้อนกำไรก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดครับ ขายไม่ได้ก็ต้อง เปิดแก๊สตลอดเวลาครับ และที่สำคัญคนขายแข่งกันก็มีเยอะเลยในตัว ถนนเนี่ยโอ้โหกลางค่ำกลางคืนไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นแชมป์ลูกชิ้น อะไรต่อมีอะไรทั้ง นายห้างเพ้งทั้งอะไร ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวกันเยอะแยะเลย เปิดขึ้นมามันก็เลยเจ๊งภายใน6 เดือนครับ ที่เขาบอกผมก็เลยไปกินอีกร้านหนึ่งครับพี่น้องครับแล้วก็ไปเห็นเขา ทำไมเขาเปิดขายตั้งแต่ช่วงเย็น ช่วงเดียวประมาณ5 ทุ่มเขาก็ปิดแล้ว นะ ก็เลยคุยกับเขาว่าแล้ว การขายกลางคืนกับกลางวันมันต่างกันยังไงนะแล้วก็รายได้ขั้นต่ำเดือนละเท่าไหร่นะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะครับ เห็นเขาเปิดอย่างเงี้ยเขา เปิดมาเนี่ย เขามีโอกาสได้รายได้เดือนละล้านนะ โอ้ เอาไอ้นั้น6 เดือนมันเจ๊งแต่คนนี้บอกมันมีรายได้เดือนเป็นล้านครับล้านบวกบวกด้วยครับนะ เขาก็บอกผมว่าเตรียมเปิดในห้างอีกตอนเนี้ยของเขาขยายไปอยู่ตามห้างตาม จุดต่างๆที่มีผู้คนหลั่งไหลเข้าไปอีกครับ ทำให้เขามีอะไรครับเขามีบ้านมีรถ มีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็คือเขาขายก๋วยเตี๋ยวครับ อ้าวมันเห็นอะไรจากสองเหตุการณ์นี้ไหมครับพี่น้องครับ คนได้ดีจากอะไรเขาก็จะบอกสิ่งนั้นดีครับพี่น้องครับส่วนคนเจ๊งจากอะไรเขาก็จะบอกสิ่งนั้นไม่ดีครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ เนี่ยเหตุการณ์ทุกอย่างเราไปสัมผัสครับ บอกผมก็บอกโอ้ผมเปิดร้านกาแฟภูตะลึงคนมาเสาร์อาทิตย์ รวมๆแล้วขั้นต่ำราวๆอยู่ 3,000 ถึง 4,000 คนต่อเสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าร้านขายกาแฟร้านขายอาหารดีครับ แต่ถ้าไปถามไอ้ร้านเงียบเหงาเศร้าสร้อยรถคันเดียวก็ไม่มี มันก็ต้องบอกว่าไม่ดีครับเห็นไหมครับฉะนั้น เหตุการณ์สองเหตุการณ์ครับนะ มันเป็น ความชัดเจนต่างกันครับ สิ่งที่ ดีหรือไม่ดีนะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นน่ะเจ๊งหรือไม่เจ๊งมันอยู่ที่คนทำครับ เน้นนะครับอยู่ที่คนพาทำคนทำครับเป็นต้นแบบสำเร็จไหมล่ะ ไอ้ที่ไปเจ๊งกันน่ะมันเป็นต้นแบบแบบไหนล่ะครับพี่น้องครับไอ้ที่ไปเสียเงินเสียทองกันน่ะ มันพาท่านไปเจ๊งน่ะมันเอาความรู้ตรงไหนมา รับประกันการันตีความ ไม่เจ๊งความเจ๊งครับพี่น้องครับฉะนั้นวันนี้ คนดีหรือไม่ดีครับคนสำเร็จหรือไม่สำเร็จเจ๊งหรือไม่เจ๊งมันอยู่ที่คนทำครับคนพาทำด้วยครับนะ มันไม่ได้อยู่ที่อาชีพครับ ผมลองไปถามมาหลายอย่างแล้วครับนะเอ้าคนรวยเพราะหุ้นเขาก็บอกว่าหุ้นดีครับพี่น้องครับ คนรวยเพราะอสังหาริมทรัพย์บอก ก็อสังหามันดีครับนะ ฉะนั้นวันนี้คนรวยเพราะธุรกิจเขาก็ต้องบอกธุรกิจเขาดีครับ คนรวยจากร้านเหล้าผับบาร์เขาบอกว่าโอ้ยมันไปได้ดี ครับพี่น้องครับ คนส่วนใหญ่ไม่รวยจากอะไรเลยสักอย่างก็ไม่เคยบอกอะไรดีสักอย่างครับพี่น้องครับ วันนี้ที่เรามาพูดกันถึงคริปโตเคอเรนซีมันมีผู้ร่ำรวยพลิกแผ่นดินมากันให้เราเห็นเยอะแยะมากมายครับนะ แล้วก็เขาก็บอกว่าโอ้ธุรกิจนี้มันอยู่ในเทรนด์ธุรกิจนี้มันดี แต่ไปถามอีกกลุ่มหนึ่งครับไปเสียตัวให้โทเค็นครับไม่ได้ศึกษาไม่ได้เล่าเรียนอย่าไปยุ่งเด็ดขาดไอ้ธุรกิจนี้มันไม่ดีมันหลอกลวงมันต้มตุ๋นเสียเงินมากับมันเยอะแยะมากมายก็มีครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ ฉะนั้นคน ส่วนคนที่ไม่มี รายได้จากอะไรเลยเนี่ยก็จะไม่บอกเลยว่าอะไรที่มัน ผ่านตัวเองมาเนี่ยมันไม่ดีสักอย่างเลยนี่คือเรื่องราวที่พวกเราจะต้องไปเจอครับนะ วันนี้ก็ให้หลักคิดนิดหนึ่งครับที่ผมใช้มาเสมอคือ อยากสำเร็จด้านไหน ผมไปหาคนที่สำเร็จด้านนั้นครับพี่น้องครับย้ำเลยครับ ผมอยากสำเร็จด้านนี้ผมก็ต้องเดินเข้าหาคนสำเร็จด้านนี้ครับเพื่อไปซึมซับเพื่อไปเอาแนวคิด มาปรับปรุงใช้ครับพี่น้องครับแล้วก็เราก็มี องค์ของเราอยู่แล้วองค์รวมเราก็เอาของคนอื่นมารวมแล้วก็ เอามาปรับใช้ดุลยพินิจของตนเองนี่แหละครับพี่น้องครับนะ ฉะนั้นเมื่อเรามีหลักคิดครับนะอยากสำเร็จยังไงก็เดินเข้าไปหาความสำเร็จกับคนที่เขาสำเร็จครับ ดังนั้นผมจะไม่ยอมเสียเวลาไปนั่งถามคนล้มเหลวครับพี่น้องครับผมไม่ไปสนใจที่จะไปนั่งถามว่า ทำไมคุณถึงล้มเหลว แค่ไปถามนิดเดียวนี่ก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันพายเจ๊งฉะนั้นก็ รู้คำว่าเจ๊งเราก็เดินหนีแล้วครับพี่น้องครับแสดงว่าโน้ตฮาวเขาต่ำมากแต่เราก็รับมานิดหนึ่งว่าเจ๊งเพราะอะไร อ๋อก็เพราะว่านี่1 2 3 4ครับพี่น้องครับนะ และอีกหลายคนครับพี่น้องที่ผมเห็นครับนะเดินเคียงบ่าเคียงไหลกันมาตั้งแต่ตอนที่ผมเข้าสู่โหมด ธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่ปี 40 เป็นต้นมาครับนะโอ้ตอนนี้ปี 67 นี่ก็ประมาณ 27 ปีได้เนาะ บางคนก็อยากทำธุรกิจแค่ ง่ายๆครับพี่น้องครับ บางคนนะครับอยากทำธุรกิจ อยากทำมากเลยแต่เสือกไปปรึกษาเพื่อนที่ทำงาน ข้างๆกันนะครับแล้วก็ไปปรึกษา ผัวที่มีชีวิตไม่เคยค้าขายครับพี่น้องครับ ถามหน่อยครับเขาจะบอกทางให้เราได้ยังไงครับ ถ้ารู้ว่า มันทำแล้วมันรวยไปนานแล้วครับพี่น้องครับ ไม่ต้องมานั่งอยู่ข้างๆเราหรอกครับพี่น้องครับฉะนั้นการไปปรึกษาคนนี่ก็ สำคัญครับจิตใจมันจะห่อเหี่ยวครับพี่น้องครับนะการเลือกคนปรึกษาโคตรสำคัญเลยครับ คุณต้องมีกุนซือครับพี่น้องครับนะ ถ้างานใหญ่งานสำคัญครับอย่างเตาเผาขยะอย่างเงี้ยครับโอ้โหมันเป็นโน้ตฮาวมันเป็นนวัตกรรมครับนะต้องมีกุนซือ ว่าไปแล้วครับนะเดี๋ยวผมจะขายอีกหลายสิบตัวเนี่ย ผมเห็นพี่น้องคนไหนที่พอจะมีแววนะครับนะ อยากจะมีรายได้เดี๋ยวผมจะแบ่งโปรเจกต์ที่ผมไปขายเป็นตัวตัวนี่นะครับนะให้ร่วมลงทุนประมาณ100 วัน นะจบโปรเจกต์ก็คือตั้งแต่ผมไปเซ็นสัญญาปั้งแล้วผมก็จะบอกว่าเอาใครจะมา ลงทุนร่วมกับผมผมเซ็นสัญญาแล้วนะผมใช้เวลาไม่เกิน ตามที่ผมไปเซ็นกับอบต.นี้ไม่เกิน120วันผมต้องส่งของ แต่ผมต้องเร่งให้เร็วภายใน100วันอย่างเงี้ยครับนะ ถ้าผมส่งภายใน30วันได้ไหมถ้าผมทำสำเร็จเร็วมันก็เร็วครับนะดังนั้นก็จะแบ่งผลประโยชน์ ให้สำหรับผู้ที่สนใจเอาสนใจจริงๆนะอันนี้แตะไว้ก่อน แตะเรื่องไว้ก่อนยังไม่ได้ขยับ เดี๋ยวให้มัน สำเร็จไปหลายๆตัวก่อนครับเพราะว่าตัวแรกจริงๆผมกลับมาจากดูไบผมต้องขึ้นไปทำเซ็นสัญญาที่สุรินทร์ครับ เมื่อวานทีมงานก็ไปเจรจาที่ประจวบก็น่าจะได้เพิ่มอีกตัวครับ แล้วก็ มีนะครับมีอีก คาดว่าเดือนนี้น่าจะทะลักออกมาอีกหลายตัวครับพี่น้องครับนะอันนี้เป็นเรื่องของเตาเผาขยะตั้งพื้นนะครับ ที่ผมมี connection ส่วนตัวกับผู้บริหารท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับนะ อันนี้มันต้องมีกุนซือครับพี่น้องครับมันต้องมีกุนซือการทำธุรกิจทุกรูปแบบนะครับเราคิดเองเออเองได้แต่เราต้องมีกุนซือครับ ฉะนั้นโคตรสำคัญเลยครับคนที่เราไปปรึกษานี่จำไว้เลยนะครับโคตรสำคัญเลย นะ สำคัญมากแค่ไหนเก่งแค่ไหนรวยแค่ไหนไปดูได้เลยครับมีกุนซือทั้งนั้นครับ หลายท่านนะครับ ทำงานมา ทั้งชีวิตครับนะไม่มีกุนซือครับนะก็เลยอยู่ในระดับที่ว่าพอกินพอใช้ อยากจะรวยทิ้งท้ายในชีวิตมันก็เลยยากครับพี่น้องครับนะ เนี่ยนะครับสำคัญเลยนะครับพี่น้องครับ เอาละครับถ้าคุณอยากสำเร็จนะครับไปปรึกษาที่คนสำเร็จเท่านั้นนี่คือเหตุผลที่ผมพูดมาตลอดครับวันนี้ผมเองนะครับไม่มีความเก่งกาจหรอกครับด้าน ภาษาของเทคนิคอนหรือเทคโนโลยีของดิจิทัลนะครับ ผมไม่มีความเก่งกาจผมไม่เป็นนักพูดภาษาอังกฤษครับ แต่ผมเข้าใจหลักการการทำงานของมันครับพี่น้องครับและเข้าใจกับผู้ที่คิดค้นและทำครับนะ ฉะนั้นวันนี้เราไป มหานครดูไบนี่คือไปถามผู้สำเร็จนะครับ ผู้สำเร็จในที่นี้คือสำเร็จทั้ง ระบบ สำเร็จในธุรกิจและก็สำเร็จในการ ทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองด้วยนะผมก็ต้องเข้าไปดูว่า มหานครดูไบเนี่ยเป็นทะเลทรายนะครับตอนนี้กำลังจะเนรมิตเป็นป่าครับนะ เริ่มปลูกต้นไม้เริ่มมีฝนเริ่มทยอยไปอยู่ที่ฝั่งโน้นแล้วจากแห้งแล้งไม่มีฝนฟ้าเนี่ยครับนะ เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนโครงสร้างของโลกใบนี้ครับ จากดินแดนที่มีแต่ทะเลทรายนะครับแล้วก็มีน้ำทะเล ที่มองไปสุดลูกหูลูกตาแล้วไม่มีต้นไม้เลยตอนนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางซาอุดิอาระเบียก็เริ่มครับนะเริ่ม สร้างเมืองขึ้นมาที่มีร่มเงาเป็นต้นไม้ครับเปลี่ยนโครงสร้างครับนะ ของภูมิประเทศครับ นะคราวนี้โลกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแกนหลายอย่างครับนะเพราะว่ามันเคยเป็นแบบนั้นอยู่ดีๆไปเติมให้มันเป็นแบบนี้ มันก็จะมี การเปลี่ยนระบบนิเวศของโลกอีกพี่น้องครับจุดนิวเคลียสต่างๆมันก็จะเปลี่ยนผันหลายอย่างนะครับบนโลกใบนี้ให้เราได้เห็นกัน นะจากเคยเป็นภูเขาเหล่ากานะครับ ถูกขุดถูกโยกย้ายนะครับนะจากภูเขาลูกใหญ่ๆนะครับน้ำหนักมหึมาเนี่ยค่อยๆยุบลงยุบลงจนเป็นแผ่นดินราบตรงนั้น แต่นำของเหล่านั้นไปกองพะเนินเป็นตึกรามบ้านช่องอยู่อีกมุมหนึ่งความเอียงความน้ำหนักที่เคยอยู่จุดเดิมมันเปลี่ยนแปลงครับนะโครงสร้างเหล่านี้ ถ้าพูดถึงความลึกของมันแล้วมันจะเปลี่ยนโครงสร้างไปอีกเยอะเลย นะพี่น้องเราครับเรายังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ครับ เราโหยหาความสำเร็จครับ ความสำเร็จที่ท่านโหยหาเนี่ย มันอยู่แค่เอื้อมของท่านเองเพียงแค่ช่วยกันครับ ประคับประคองลงไม้ลงมือนะช่วยหยิบจับช่วยผ่อนแรงกันครับ ทำหน้าที่หน้าที่เดียวครับตอนนี้อย่าไปฟันธงหน้าที่อื่นสร้างเถอะครับพี่น้องครับสร้างชุมชนให้มันใหญ่โต สร้างชุมชนให้มันแข็งแกร่งสะสม ปลาหมอคางดำให้ได้มากที่สุดแล้วท่านจะเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านอย่างแน่นอนส่วนการตลาด การหาสถานที่ จัดจำหน่ายหรือขายหรือเป็น market เนี่ย Market Cap ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของผมไปหาที่เจรจามาเอง ผมมีกุนซือผมมีผู้พาทำสำเร็จครับฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงด้านนี้เลยด้านที่ผมห่วงคือด้านสร้างชุมชนเพราะในโลกใบนี้ในตลาดทุกตลาดครับการสรรสร้างหรือจัดตั้งชุมชนอย่างแท้จริงเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นเลยครับพี่น้องครับมันยังไม่เกิดขึ้นจริงเลย เราจะเป็นชุดแรกและกลุ่มเดียวนะครับ ที่มีการจัดตั้งชุมชนสำเร็จมีคนเป็นเรือนล้านคน มีคนเป็นเรือนล้านคนเนี่ย นั่นหมายความว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าเลยครับ ขอให้ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวสำเร็จเรื่องอื่นเป็นหน้าที่ผมครับ สำหรับวันนี้ขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับเย็นนี้ผมเดินทางไปมหานครดูไบครับวันนี้ก็จะขอเตรียมตัวนะครับแล้วก็พี่น้องเราต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกๆคนทุกโค้ช ทุกครูบาอาจารย์ทั้ง ผู้ที่เข้าไปช่วยนะครับ support ข้อมูล ไปช่วยทำงานนะครับนะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ เราจะร่ำรวยไปด้วยกันผมไม่สามารถ ร่ำรวยคนเดียว แบบเยอะๆได้ครับนะ แต่ถ้าผมอยากจะร่ำรวยคนเดียวได้นั่นคือผมทำโดยลงทุนผมเองแล้วก็เอาไปขายเลยไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับชาวบ้านอันนั้นเป็นเรื่องที่ผมสามารถทำได้ตลอดเวลาแต่ทำไปแล้ว มันรวยคนเดียวมันไม่สนุกครับพี่น้องครับรวยคนเดียวไม่มีความสุขหันไปตรงไหนโอ้ยรวยเพราะนายพลหันไปตรงไหนรวยเพราะผมหันไปตรงไหนก็รวยเพราะพวกเราดิมันสนุกมากกว่าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านนายพลเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ท่านก็มาตอกย้ำความมั่นใจนะครับ แล้วก็แนวคิดทิศทางในการทำงานนะครับ ในส่วนที่ยากท่านก็ทำให้แล้วนะครับเหลือแต่พวกเรานะครับทุ่มเทขยายชุมชนให้มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เรา ร่วมประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณท่านนายพลเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ทุกท่านได้ฟังการประชุมออนไลน์ไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็ติดตามสมาชิกใหม่นะครับให้ซื้อช้างคอย1ดอลลาร์นะครับให้ครบเงื่อนไขนะครับ พร้อมทั้งส่ง Google Form ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อน 6 โมงเย็นนะครับ ท่านถึงจะได้เหรียญปลาหมอคางดำ 250,000 เหรียญนะครับ ซึ่งจะโอนตาม Google Form ที่ท่านส่งไปเมื่อครบถ้วนแล้วครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกท่านใดนะครับที่ สร้างสมาชิกใหม่แล้วนะครับ ยังไม่ครบเงื่อนไขหรือทำแล้วนะครับ ยังไม่ ส่ง Google Form นะครับ ก็ทำให้เรียบร้อยวันนี้ก่อน 6 โมงเย็นนะครับ ท่านถึงจะได้รับเหรียญปลาหมอคางดำ 250,000 เหรียญนะครับ ก็ดำเนินการในวันนี้ให้เสร็จสิ้นนะครับก่อน 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ เรามาฟังบรรยากาศของศูนย์การเรียนรู้นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ที่ท่านทำยังไงนะครับ จึงสามารถขยายสายงานออกไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ บรรยากาศแต่ละส่วนการเรียนรู้นั้นคึกคักนะครับ ท่านทำกันยังไงกันบ้างนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ฟังศูนย์การเรียนรู้ศูนย์แรกนะครับ ศูนย์การเรียนรู้เชียงใหม่ล้านนา
ในโลกกว้างมีความฝันลอยล่องเป็นดังดาวระยิบไกลสุดสายตา ฉันจะฝ่าฟ้า บินไปถึงมันไม่ว่าจะยากเย็นผ่านลมและฝน ฉันจะใช้หัวใจบันดาลความปรารถนาในทุกวัน เวลาไม่ยอมหยุดหย่อน ความฝันคือพลังที่ฉันมี จะข้ามภูเขา
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่